ในตอนที่วิญญาณของเธอหายไปเมื่อกี้ ฉันรู้สึกถึงกลิ่นอายที่คุ้นเคย
ทำไมนายถึงมองมาที่ฉัน
ใครใส่วิญญาณของเธอเข้าไปในร่างกายนี้
นายกำลังพูดเรื่องอะไร ฉันมีสองดวงวิญญาณตั้งแต่เด็ก
สิ่งที่เธอเรียกว่าสองดวงวิญญาณของเธอ ไม่ใช่สองดวงวิญญาณเลย สิ่งที่เธอมีจริงๆคือโรคสูญเสียวิญญาณ และวิญญาณที่สูญเสียในร่างกายของเธอถูกดวงวิญญาณอื่นเติมเต็ม นอกจากนี้ จิตสำนึกหลักในปัจจุบันของเธอ ไม่ใช่วิญญาณของเธอเอง แต่เป็นวิญญาณที่ใส่เข้าไปในนั้น
นายกำลังพูดเรื่องไร้สาระ อย่ามาล้อเล่นนะ ความคิดชั่วร้ายที่ฉันพยายามกำราบคือวิญญาณของฉัน แล้วฉันคือวิญญาณแปลกปลอมงั้นเหรอ
ฉันไม่จำเป็นต้องโกหกเธอ ตอนนี้พาฉันไปหาคนที่สอนเธอรวมวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียว
อย่ามาไร้สาระ เห็นแก่ที่นายช่วยชีวิตฉัน ฉันจะไม่เถียงกับนาย ไม่งั้น ไอเวร
ฉันประคองสติของเธอไว้เพียงเพื่อถามคำถาม หากเธอปฏิเสธที่จะร่วมมืออย่างเชื่อฟัง ฉันจะลบจิตสำนึกของเธอทันที
น่ารำคาญ นี่คือความคิดชั่วร้ายของฉันเหรอ เขาทำแบบนั้นได้จริงๆ นายอยากถามอะไร
เธอเป็นใคร บอกเธอ
ฉันคือจิตสำนึกที่แท้จริงของร่างนี้ เธอกำราบฉันผ่านพลังภายนอก ขังฉันไว้ในจิตสำนึก
เธอรู้ไหมว่าใครทำมัน
ถ้าฉันรู้ฉันจะสับเขาเป็นชิ้นๆ
เอาล่ะ เธอกลับไปได้
มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมเขาถึง
ดูเหมือนว่าเธอมีเบาะแสบางอย่าง
ฉันยังไม่แน่ใจทั้งหมด
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ